ลูกสั้นนะครับเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับนักกอล์ฟหลายท่านน่ะเวลาเล่นเนี่ย ลูกพุ่งซ้ายบ้าง ลูกออกขวาบ้าง มีความไม่สม่ำเสมอนะครับ มันเกิดจากการที่เราเนี่ยมีใจที่ว่าเราจะพยายามหมุนไหล่พยายาม control เนี่ยให้ลูกมันตรงมากขึ้นนะแต่จริงๆเนี่ยมันมี drill ง่ายๆ หรือว่าการฝึกซ้อมง่ายๆในการปล่อยลูก หรือว่าการเล่นลูกสั้นนะฮะเป็นจุดที่บอกเลยว่าอยากให้ลองใช้กันดูเลย ลูกสั้นนะครับเป็นการ control เรื่องของน้ำหนักแล้วก็ทิศทางนะครับเราเนี่ยจะใช้อยู่ 2 ส่วนคือมือกับไหล่ในการ control แต่คนส่วนใหญ่นะครับพยายามตีโดยใช้การหมุนไหล่เข้าไปกระทบทำให้ลูกเนี่ยมีทิศทางที่ผิด เพราะว่าพยายามไม่ใช้มือมากจนมีเขาเรียกว่ามีอาการเกร็งมือ หรือว่าพยายามควบคุมมากเกินไปจนเกิดผลเสียนะครับ วันนี้ drill ง่ายๆเลย อยู่ที่บ้านอยู่ที่สนามไดก็ซ้อมได้นะครับ คือลูกกอล์ฟ1ลูกนะครับ ช่วยท่านเนี่ยตีตรงเล่นลูกสั้นได้ดีได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยเราตั้งท่ากอล์ฟ posture หรือว่าเป็นการ set up พร้อมตีนะฮะในลักษณะนี้นะครับ ถือลูกกอล์ฟไว้ที่มือขวานะครับผมเวลาขึ้นไม้นะครับ ลักษณะการปล่อยมือนะครับ หรือว่าการปล่อยลูกกอล์ฟเนี่ยเราลองหาจังหวะในการ downswing ดูนะครับ ถ้าเราปล่อยลูกเร็วเกินไป หรือว่าปล่อยลูกช้าเกินไปจะทำให้ เราเนี่ยปล่อยลูกได้ไหมนี่ครับ เดี๋ยวเราพยายามหา target นะครับ อยู่กันที่จุดตรงนี้นะฮะก็คือจุดนี้นะครับในการปล่อยลูกนะครับ set up นะครับ ตั้งท่าพร้อมตีนะฮะ back swing พอ down swing เนี่ยให้เราเนี่ยปล่อยลูกกอล์ฟให้ตรงจุด ที่เรา mark ไว้ตรงนู้นนะฮะ ถ้าเราปล่อยลูกกอล์ฟเนี่ยตรงจุดได้หรือว่าหา feel ที่ปล่อยมือหรือว่าปล่อยน้ำหนักมือเนี่ยออกไปในทิศทางที่ตรงได้นะครับ ตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับ ฝึกซ้อมเองง่ายๆ บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปที่สนามไดบางทีเราอยู่บ้าน เราหาวิธีการปล่อยลูกกอล์ฟหรือว่าปล่อยเล่นลูกสั้นนะครับ ได้ดีง่ายๆนะครับกับ drill นี้ครับ การปล่อยลูกกอล์ฟให้ตรงจุดตรงเป้าหมาย หมุนไหล่และปล่อยน้ำหนักออกไปที่มือได้ ควบคุม ระยะทางควบคุมทิศทางได้ดี นี่คือการเล่นลูกสั้นที่ดีครับ นี่นะครับลูกออกไปตรงลักษณะนี้นะครับ ในการปล่อยมือกับปล่อยลูกกอล์ฟออกไปนะครับ ถ้าเราฝึกซ้อมบ่อย ลูกก็จะออกไปตรง ควบคุมทิศทางได้นะครับ ควบคุมระยะทางได้ดี อยากให้ไปลองฝึกซ้อมและฝึกใช้กันดูครับ ฝึกซ้อมเองที่บ้านได้ไม่จำเป็นต้องไปสนามใดครับ